ผมชอบความคิดและแนวทางของพี่ ผมเคยที่จะทำแบบพี่แต่มันล้ม ตอนนี้ก็ยังทำตามความฝันของตัวเอง แต่ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าคลิปของผมหรือตัวผมเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องชาวไก่ชนท่านใดนะครับ ก็ดีใจมากๆ ตัวนี้ทำไว้รองรับสังเวียนนะครับ เมื่อก่อนจะมีต้นไม้ตัวนี้แต่มันตัวเย่ไปมันก็ไม่มีร่มแล้วนะครับ ก็สูงสามเมตรนะครับ สูงสามเมตร ผมทำคนเดียวทุกขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่ตัดไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ทำคนเดียวใช้เลื่อยมือ <laughs> ใช้เลื่อยมือเลื่อยนะครับ ทำคนเดียวทุกอย่างขึ้นลงมุงราคาคนเดียวทุกอย่าง ระดับน้ำผมไม่เป็นก็หัดทำนะครับ ตอนที่ผมทำครั้งแรกนะครับ ผมก็ทำไม่เป็น แต่ว่าผมเคยทำแล้วเนาะ ครั้งนี้มันก็เลยง่ายนะครับ ในตอนที่ทำครั้งแรกโหแบบ งงนะครับ งงมากๆ ไม่รู้จะจับยังไงนะครับ แต่มันมีเทคนิคอยู่นะครับ คือพยายามหาจุดที่เราทำได้ก่อนนะครับ อย่างเช่นตัดไม้มาไว้นะครับ แล้วถ้าเรามายืนคิดมองดู เอ๊ะ จะเริ่มตรงไหนดีนะครับ อันนี้มันคิดไม่ออกอย่างแน่นอน ผมมีเทคนิคนะครับ ให้เรามองดูก่อนอะไรง่าย แน่นอนว่าโครงสร้างทุกอย่างมีหลังคา เราฝังเสาก่อนเลยนะครับ เราฝังเสาก่อน คือพยายามหาอะไรลงมือทำก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เริ่มทำอะไร มัน มันจะยืนคิดแล้วมันคิดไม่ออก แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำส่วนไหนได้ เราไปทำก่อน แล้วเราจะรู้ว่าไอ้ตัวไหนมันจะมาต่อเติมกัน อันนี้มันเป็นเทคนิค เทคนิค อ่า มันจริง มันจริง ถ้ายืนคิดหรือว่ารูปวางแผนเนี่ย คิดยังไงก็ไม่ออก ตอนนี้ก็มุงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็จริงๆก็อยากจะต่อเติมออกมาเพื่อว่ากันฝน กันแดดเวลา อ่า ดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้เนาะ กันแดดส่องเข้าไปนะครับ แต่เราเอาเท่าที่เราทำได้ก่อนนะครับ คือขอแค่ให้มันได้เริ่มปั้นไก่อะไรก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมอยากจะเริ่มปั้นไก่เนาะ ก็ส่วนตรงนี้ค่อยมีเวลาว่างค่อยๆต่อเติมทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เนี่ยทำไว้เพื่อรองรับสังเวียนสูงสามเมตรนะครับ ขึ้นลงคนเดียวทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างทุกขั้นตอนตัดไม้ทุกอย่างเลื่อยมือนี่แหละนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าซุ้มนะครับ เป็นซุ้ม ด้านในก็จะมีไก่มีอะไรนะครับ ก็ขอเวลาวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ขอเคลียร์พื้นที่นะครับ ทำความสะอาดนะครับ ซุ้มต่างๆเนี่ยเคลียร์ออกอะไรที่มันเก่า คือผมก็จะเคลียร์ออกนะครับ ทำความสะอาดตกแต่งซุ้ม ก็ไม่นานนะครับ ผมมองว่าอาทิตย์หน้าก็คงจะได้เริ่มปั้นไก่ ยังไงก็ขอฝากพี่น้องติดตาม อ่า ซุ้มเล็กๆไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำคนเดียวทุกอย่าง อะไรที่เราพอทำได้ ผมแนะนำให้เราทำไปก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้มีทุนอย่าง ถ้ามีทุนก็อยากจะจ้างเขาทำแหละ คือไม่มีใครอยากจะมาไอ้ลำบากลำบนแบบนี้หรอก แต่ว่าถ้าทำเป็นผมก็แนะนำให้ทำดีกว่า เพราะว่ามันก็ช่วยประหยัดงบเราได้เยอะเนาะ ถ้าเรายังหาเงินก็ประหยัด หาแบบพยายามประหยัดให้ได้มากที่สุด เน้นไปที่สายพันธุ์นะครับ พี่น้องหลายท่านนะครับ ก็รอร่วมสู้รอเล่นไปด้วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่นานนะครับ อาทิตย์หน้าก็คงจะได้เริ่มปั้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเคลียร์ทำความสะอาดอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ลงมือทำเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่มีทีมงานนะ ผมก็มีพวกน้องๆนะครับ แต่ผมจะไม่ค่อยไม่ผมไม่เคยเรียกใครมาทำช่วยเนาะ มันจะเป็นคนที่แบบไม่ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยแบบเรียกเอ้ยมาทำช่วยหน่อย ถ้าแบบคือผมมองว่ามันเหมือนเป็นการแบบ บังคับอะไรให้มาเนาะถ้าใครว่างมาเล่นก็มาช่วยก็แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้ผมทำเองทุกอย่างนะครับ แล้วก็ไม่เคย <laughs> ไม่เคยเรียกอะไรมา เพราะว่าคือทุกคนมีหน้าที่ของทุกคนแหละนะครับ แต่ละคนอาจจะว่างหรืออาจจะขี้เกียจอะไรก็ไม่ ผมก็เลยแบบไม่เคยได้เรียกใครนะครับ ผมก็ค่อยๆทำเองนี่แหละ เห็นไหมผมทำคนเดียวยังทำได้เลยนะครับ ก็พี่น้องถ้ามีพรรคพวกทีมงาน หรืออยากจะทำคนเดียวก็เริ่มได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปคิดอะไรมันเยอะนะครับ เราทำวันละเล็กวันละน้อยนะครับ ซึ่งมันเป็นความสุขของเราอ่ะ มันทำยังไงก็ไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับ ก็ลุยนะครับ ฝากติดตามซุ้มเล็กๆไว้ด้วยนะครับ ใกล้จะได้ปั้นแล้ว